สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกๆคนนะครับ หลายคนสงสัยใช่ไหมล่ะ สงสัยใช่ไหม ทำไมผมชื่องูอดีงงอดี อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะ เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่าทำไม ผมถึงชื่องูนะครับ ถ้าเอาจริงๆผมไม่ได้ชื่องูหรอก ผมชื่อ ตั้มหรือต้นก็ได้นะครับ แต่ผมย้อนกลับไปเมื่อปี61นะครับผม ตอนผม เป็นทหารใหม่ๆ ผมขึ้นกองร้อยเมื่อ ปี61แต่วันที่นี้ผมจำไม่ได้นะครับ ก็ ผมมา รายงานตัว รับน้องอะไรเสร็จ เขาก็ถามว่า เองชื่ออะไร ผมก็บอกว่าผมอสทพ มาโนชต้นกัญญาครับ เอาบ้านเองอยู่ที่ไหน ผมก็บอกว่า บ้านผมอยู่สตูลครับเองอยู่อำเภออะไร ละงูครับ น้องงู เขาก็ตั้งชื่อผมให้เลยวันนั้นนะครับ พอเขาตั้งชื่อ ให้ผมน้องงูก็ รู้สึกว่าช่วงนั้น จะเป็นผู้กองมนตรีนะครับ ผู้กองมนตรีเป็นคนตั้งให้นะครับแล้วก็ เขาก็ เรียกแล้วก็พูดกัน ปากต่อปากนะครับเขาก็เรียกน้องงูพี่งู หรือไอ้งูนะครับผมเขาก็พูดมาเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆจนกระทั่งชื่อผมจริงๆ แทบจะไม่มีใครจะพูดเลยนะครับผม ชื่อผมจริงๆนี่ตั้มหรือต้นไม่ได้ยินชื่อนี้มานานมากเลยนะครับ นั่นแหละสาเหตุที่เขาเรียกผมน้องงูงูแต่ก็ได้ชื่อใหม่ ก็น่ารักอีกแบบนะครับ ตอน มาเป็น ทหารใหม่ๆช่วงนั้นก็ ผมก็ใจหายเหมือนกันนะเขาตั้งชื่อนี้ให้นี่แบบโอ้โห แทบจะ รับไม่ได้นะครับคำว่างูนี่คือมันเป็นเลื้อยนะครับเลื้อยไปเรื่อยเหมือนกับว่าเราเขาแบบว่าเราแบบ ลิ้นสองแฉกหรือเปล่าว่าคิดไปคิดมา หรือว่าเราเลื้อยไปเรื่อยหรือว่าเราแบบ ก็คือว่าประมาณว่าไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ ก็นั่นแหละสาเหตุ ที่เขาเรียกผมงูเพราะว่าบ้านผมอยู่อำเภอละงูนะครับผมก็อยู่ที่เดียวกันนั่นแหละกับบ้านบางฮาซันนะครับ อยู่ ก็อาจจะ อยู่ในอำเภอเดียวกัน นะครับ บางฮาซัน บ้านฉันต้องได้กินปลา บ้านฉันต้องได้กินปลา เพื่อนๆก็ได้ยินไหม <laughs> ถ้าเพื่อนๆรู้จัก นั่นแหละ บ้านเดียวกันนะครับผมกับบ้านบางฮาซัน อำเภอเดียวกัน แม่ฉันต้องได้กินปลาทูนั่นแหละ สาเหตุ แต่ พอ พูดเขาพูดปากต่อปากไปเรื่อย จนกระทั่ง คนในบ้านผมอ่ะ คนในครอบครัวผมอ่ะไม่ว่าจะเป็นญาติๆหรือเพื่อนๆที่สนิทกันที่ว่า เรียกผมชื่อตั้มต้นนี้ เขาไม่ค่อยพูดแล้วชื่อนี้คือน้องงูพี่งูตั้งแต่นั้นก็ยาวเลย จนกระทั่งผมมา เมื่อ3 ปี 4 ปีที่แล้วนะครับผมก็บวช อุปสมบท เข้าพรรษา นั่นแหละพอผมบวชเข้าอุปสมบท เต็มเต็มเต็มเลยเพื่อนๆหลวงงู <laughs> ได้ชื่อใหม่อีกแล้ว หลวงงูมั่ง ถ้าภาษาใต้ก็ พี่บ้องหลา บ้องหลามั่ง มีงูเขียวมั่งงูสิงมั่งอยู่ที่ผมหมดแหละเพื่อนๆ <laughs> ไม่ว่าจะงูอะไรอยู่ที่ผมหมดแต่ ในทางกลับกันอ่ะถ้าเรา คิด ว่าทำไมเขาชื่องูวะดูน่ากลัวหรือเปล่าใช่ไหม แต่จริงๆถ้าเราคิด อีกแบบหนึ่งถ้าเราเปลี่ยนคำว่า งูเฉยๆนี่คนเขาจะกลัวกันใช่ไหมแต่เราลองพูดคิดแบบว่าน้องงู มันก็ดูน่ารักอีกแบบนะ ใช่ไหมเพื่อนๆว่า คือจากที่ว่าชื่อแบบ แปลกๆก็เป็นคิดให้แบบ น่ารักน่ารักก็ได้นะครับผม เพื่อนๆก็น่าจะหาย สงสัยแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่แหละสาเหตุที่เขาเรียกผมว่า พี่งูน้องงูนะครับ และพอมาอยู่กับพี่สิงห์ งูสิงทันทีเลยนะครับผม <laughs> เข้ากันเลย นั่นแหละสาเหตุ ผมก็ ขอบคุณ พี่ชายมากๆเลยนะครับผม พี่สิงห์นะครับที่ สอนทุกอย่างให้กับผม เพื่อนๆเชื่อไหมว่าผมนี่ เป็นคนขี้อายไม่กล้าแสดงออก แล้วก็ ไม่ค่อยพูดด้วย แต่พี่สิงห์อ่ะเก่งผมยอมรับเก่งเลยครับผม เก่งมากๆเลยที่ว่า สร้างตัวตนผมอ่ะ ให้มาเป็นแบบนี้อ่ะ เมื่อก่อนไม่เคยคิดนะว่าจะทำ YouTube จะทำอะไรแบบเนี้ยไม่เคยคิดนะครับแต่ก็มีพี่สิงห์ก็ให้ความรู้ ให้ผมแบบทุกอย่าง ป้อนแบบ อยู่กับพี่ชายมาก็8 ปี แกก็สอนทุกวันนะครับผม ถึงพี่ชายผมจะลาออกไปอยู่บ้านแล้วก็ เขาก็ยังเป็นห่วงผมตลอดนะครับ คอยสอนคอยพูด ทุกอย่างนะครับ ผมนี่แบบ ดีใจมากเลยนะครับที่แบบมีพี่ชายแบบนี้แล้วก็จริงใจด้วยอันนี้ผมพูดจากใจเลยนะครับที่ว่าอยู่กันมา8 ปี ถามว่าคิดถึงแกไหมคิดถึงนะครับก็คนอยู่ด้วยกันนะพี่เนาะ8 ปีอ่ะอยู่ๆก็กลับไปอยู่บ้านนี่ก็ใจหายนะ สอนเราทุกอย่าง จากคนไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าพูดไม่กล้าออกสื่อ แต่แกสร้างตัวตนผมให้มาเป็นแบบนี้ได้นี่ ผมยอมรับเลย ผมได้ดีนี่ ผมกล้าพูดเต็มปากเลยเพื่อนๆ ผมได้ดีก็เพราะพี่ชายนะครับผม พี่สิงห์นะครับเป็นคนสร้างให้ สร้างตัวตนผมในเวอร์ชันนี้นะครับ ผมก็ได้ความรู้จากเกมมากมาย ยังไงก็ ขอบคุณแนวหลังด้วยนะครับที่ ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับ ให้กำลังใจ ทุกครั้งในการทำคลิป เป็นขวัญกำลังใจ ผมก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ให้กำลังใจมาตลอดเลย จากคนขี้อาย ตอนนี้ก็ยังอายเหมือนเดิมนะอาจจะคุยไม่ค่อยเก่งแต่ผมก็จะ พัฒนา ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ อาจจะ พูด เพี้ยนบ้างอะไรบ้างเพราะว่า ฟันผมหักเพื่อนๆเนี่ยเก็บตังค์ก่อนว่าจะไปจัดฟันอยู่ ฟันหักหมดแล้ว เก็บตังค์อยู่ตอนนี้ว่าจะไปจัดฟันนะ ยังขาด ผู้สนับสนุน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อันนี้คือ เก็บเองครับผม อันนี้ผมพูดหยอกเพื่อนๆนะ ถ้าในใจอ่ะคืออยากจัดฟันอยู่ แต่ว่าได้แค่คิดคิดไปก่อน นะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว มาฉีดยาเมื่อกี้นะครับผมก็ ขับไปด้วยพูดไปด้วย ก็จะได้ ไม่เหงานะครับผมก็ฝึกพูดคนเดียวไปด้วยนะครับผม เอาเป็นว่า ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ที่ให้กำลังใจผมมาโดยตลอด ผมน้องงูเสียเส้นก็ขอให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับผม คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ